เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษชะตา ทุกหนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำ จะสูงหรือต่ำเราลิขิตเอง นั่นแหละครับ คนเราเกิดมาจนบางคนโทษพ่อแม่ ว่าพ่อแม่ให้ต้นทุนมาน้อย จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วต้นทุนชีวิตที่พ่อแม่มาให้ก็คือให้ชีวิตเรามาแล้วครับ อย่าไปโทษท่านเลยครับผม ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า นั่นก็หมายความว่า เวลาเรารู้สึกแย่ในชีวิต คนส่วนมากจะไปโทษดินฟ้าว่าฟ้าดินเนี่ยไม่ค่อยเห็นความดีของเราเลย เราสะสมมาก็ไม่เห็นผล นั่นแหละครับ เป็นความคิดที่ผิดนะครับผม ถึงลำบากอย่าโทษชะตา บางคนไปโทษดวงชะตาครับ ว่าทำไมเราถึงลำบากจังเลย เกิดมาในชีวิตนี้มีแต่ความลำบาก จริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่เราลิขิตเองครับ ว่าอยากให้เราชีวิตชีวิตเราเป็นแบบไหน อยากให้ชีวิตเราสบาย เราก็ต้องดิ้นรนอดทนสู้ เจอปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต เราก็ต้องสู้สู้กับปัญหานั้นผ่านปัญหานั้นไปให้ได้ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำ จะสูงจะต่ำเราลิขิตเอง ชีวิตเป็นของเราครับ เราควรกำหนดชีวิตของเราเองครับ เราควรยอมรับสิ่งที่เรากระทำมา กรรมคือการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เราลิขิตเองครับ ขอให้ทุกชีวิตมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ